อุ้ย พี่พิมอย่ากินรองเท้าพี่พิมคายออกมา
โอ้ยอย่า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 
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ เด็กจิ๋วมีรองเท้าแก้วค่ะ แต่ว่าอันนี้นะคะหลายๆคนคงรู้ดีว่าซื้อจากร้าน The Chocolate Factory นะคะ เป็นรองเท้าแก้วช็อกโกแลตค่ะ กินได้นะคะก็แต่ว่าเราจะซื้อมากินธรรมดามันก็ยังไงยังไงอยู่นะคะ เราก็เลยแผนแกล้งนัชชาค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาแกะกันก่อนเลยนะคะคือนัชชาค่ะเขาชอบรองเท้าบอกว่าหนูแม่จ๋าซื้อรองเท้าก๊อกก๊อกให้หนูหน่อยรองเท้าก๊อกก๊อกก็คือรองเท้าส้นสูงที่เดินแล้วมันดังเสียงก๊อกก๊อกก๊อกอย่างนั้นนะคะนัชชาเขาอยากได้ วันนี้นะคะเด็กจิ๋วก็จะมาแกล้งนัชชาว่าเนี่ยนัชชาพี่พิมพ์ซื้อรองเท้าก๊อกก๊อกมาใหม่ นี่สวยไหมเป็นยังไง
มือมือมือใครมือใครมือใคร
แม่แม่ว่ามันขูดมันขูดเสียว
แล้วเสร็จแล้วใช่ไหมคะนัชชาก็จะงงว่าแบบเฮ้ยนี่มันรองเท้าก๊อกก๊อกเลยจริงๆนี่นา
หิ้วไปแล้วบอกว่านี่พี่พิมซื้อรองเท้ากอกๆมาใหม่สวยไหมนี่สวยมาก
หนูต้องเร็วๆถ่ายทำอย่างรวดเร็วฟ้าแกล้งเฉยๆไม่ต้องพูดอะไรเลยนะคะ นัชชา
นัชชาอยู่ไหนอะ
นี่
อ้าว
พิมมีของใหม่มาดูสิ
อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับนะพี่พิมมีรองเท้าก๊อกก๊อกสวยไหม
นี่ พี่พิมพ์เขาซื้อรองเท้ากอกๆมาใส่ใหม่สวยเปล่า สวยป่ะอย่างอันนี้แบบที่หนูอยากได้ป่ะใช่ไหมรองเท้ากอกๆแบบที่หนูอยากได้ป่ะ
สวยไหม อยากได้ไหม
ว่าพอหนูเบี้ยวไป
ฮะ
ฝันหนูเบี้ยวไป
อ่ะคืออะไร
ฝันเบี้ยวเพราะแม่แปลงแรง
เช้านี้แม่ไม่เป็นฟังให้
อ้าวแล้วเกี่ยวอะไรกับรองเท้ากอกๆกันนะ
อ้าว
นัชชาอย่าเพิ่งจับนะอ่ะไหนหนูดูซิสวยไหมรองเท้าก๊อกก๊อกของพี่พิมพ์
นี่สวยไหมรองเท้า อยากลองใส่ไหม
สีแดงด้วย
เอาไม่เอาเดินล้ม
เดี๋ยวล้ม
เดี๋ยวล้ม
ก็บอกเขาจะให้แม่ซื้อให้บ้างสีอะไร
เอาสีนี้ได้ไหม
เอาทีนี้ค่ะ
โอ้โ
โอ
อุ้ยเอา
ห
้ยนาย
สี
ได้ยังไง
พี่พิมพ์ใส่เลยนะพี่พิมพ์ใส่ให้ดูนะ
ว้ายเดี๋ยวนะพี่พิมพ์หิวอ่ะ
พี่พิมพ์หิวข้าวเหรอ
ไม่หิวเลยตอนนี้ครับพี่พิมพ์
หิวข้าวเหรอ
หิวข้าวค่ะ
หิวข้าวไม่มีอะไรกินเลยวันนี้นี่นะชามีอะไรพี่พิมพ์กินมะ
โอ้ พี่พิมพ์คิดออกเลยนะชา
อ้าว
เดี๋ยวอันนี้นะ
อุ้ย พี่พิมพ์อยากกินรองเท้าพี่พิมพ์คายออกมา
โอ้ยอย่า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 
คายออกมาอุ้ยพี่พิมพ์กินรองเท้าเข้าไปได้ยังไงอะ
อืมอร่อยนะชากินไหม
แม่
อร่อยมาก
พี่พิมพ์กินรองเท้าไปได้ไง
ดูนะชาดูพี่พิมพ์กินรองเท้ารองเท้ามันไม่ได้ไว้กิน
อืม
โอ้ยพี่พิมพ์
อืมอร่อยมากเลยนะชา
นี่
แย่เลยเหรอ
เอาไปไหนอะวิ่งไปหาแม่
อ้าว นัชชา
มานี่ค่ะป้ากวาง
ให้ลองกัดดู
ขาดด้วยค่ะ
ลองกัดดูลองกัดดู
รองเท้าขาดเลยอะอ่ะให้นัชชากินรองเท้าดูบ้างสิ
รองเท้ามันอร่อยอยู่ที่หนูคิดลองดู
หนูที่ขาดด้วยค่ะไม่เอา
อุ้ยรองเท้าขาดอุ้ยมันเอาไว้ทำอะไรรองเท้าอะเอาไว้
หนูเอาเอาไว้ให้พี่พิมพ์กิน
ไม่ปกติรองเท้าว่าซื้อมาทำอะไรเอาไว้ใส่ใช่ไหม
เมื่อกี้พี่พิมพ์กินเลย
กินรองเท้าเลยอ่ะแล้วมันกินได้ไหมนะจ๊ะว่า
นี่
ไม่ได้
หนูชอบกิน
หนูไม่ชอบ
งั้นหนูลองกินดูลองกินดู
ลองกิน
ไหนป้ากวางลองกินดูอะ
ว่า อ่ะให้ป้ากวางกินเหรอป้ากวางกินได้ไหม
กินได้
แดะตายเลย
แย่เล่น
อ่านัชชาลองกินดู
อร่อย
ไม่
ไม่เอาวิ่งหนี
<laughs>
มันเป็นช็อกโกแลตนมนมใช่ป่ะโซนมมากเลยมันหนีไปแล้วอ่ะนัชชาหนีไปแล้วทำไงดี
ไม่ชอบวิ่งไปทำไมลูกเดี๋ยวชามากินแล้ว
เร็ว
หากระตวง
เขาลองกัดดูทีหนึ่งเรา
อ่ะกัดทีหนึ่ง
ลองลองดูอ่ะ
ลองกัดดูทีหนึ่ง
แล้วจะรู้ว่ามันมันเป็นอะไรเร็วแล้วจะว่ามันคืออะไร
อ่ะดมดม
นี่ นี่
เหม็นที่นายหอมจะตาย
ลองดมดูลองดมดู
อ่ะเร็วๆดิลองชิมก่อน
ไม่เอา
แม่กินได้ไหม
ให้แม่จ๋ากินนะ
แม่กินไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวแม่อ้วน
ให้แม่จ๋าลองกินดู
มีอ้วกนี่ทุกคนกินกันหมดแล้ว
แม่จ๋าลองกินดู
เนี่ยแม่จ๋าลองกินดู
ทุกคนกินหมดแล้วเนี่ย เป็นไง หวาน
เอ้ยแม่จ๋าก็กินแล้ว
มันเป็นรองเท้าที่อร่อยมันเป็นรองเท้า
ลองกินดูนะชากินดูนี่
กินหนังพาก็ก่อนแล้วแม่ตายเล่นในยาฟ้าพ่อนะ
<laughs> เขาบอกอะไรนะ
ถ้าแม่กินหนังเขาพูดงี้ถ้าแม่กินหนังรองเท้าก๊อกก๊อก
ถ้าแม่กินรองเท้า ถ้าแม่กินหนังรองเท้าก๊อกก๊อกแล้วแม่ตายหนูจะฟ้องพ่อนะ
แม่ตายหนูจะไปฟ้องพ่อ
อ่ะหนูลองกินดูลูกลองกินดูมันกินได้ไหม
ลองกินดูมันอร่อยจริงๆไม่
รองเท้าคู่อื่นกินไม่ได้รองเท้าคู่นี้กินได้คู่เดียวลูก
ไม่ไม่ไม่
เขาเขาไม่เขายึดมั่นว่ามันคือรองเท้าที่กิน
ทุกคน
มันไม่ใช่รองเทา
ไม่ใช่รอ้งเทา
มัน้แค่ทำเป็นรูปรองเท้า
มันเป็นช็อกโกแลต
ไม่ใช่
อ้าว
อ้าว มันคือช็อกโกแลตไม่เชื่อลองกินดู
มันคือช็อกโกแลตอะช็อกโกแลตทำเป็นรูปต่างๆได้ช็อกโกแลตและทำเป็นรูปรองเท้าเนี่ยมันเป็นช็อกโกแลตเห็นป่ะเนี่ยเป็นช็อกโกแลตสีขาวเป็นช็อกโกแลต
อ่าถือดูถือดู <laughs>
นะจ๊ะมาประกวางกัน
ให้มันนี่เนี่ย
นะจ๊ะนี่อันนี้ที่พี่พิมพ์กินได้เพราะว่ามันเป็นช็อกโกแลตรูปรองเท้าฟังก่อนมันเป็นช็อกโกแลตรูปรองเท้ามันไม่ใช่รองเท้านะถ้ารองเท้าจริงกินไม่ได้รู้ไหม
ยำยำ
อ่าลองกินดูจะได้รู้ลองกินดูจะได้รู้
กินได้ อ่าลองกินดูลองกินดูหักดูหักดูก็ได้ลองหักดูเร็ว
หักดูหักดู
มันเป็นช็อกโกแลต
ลองกินดู
เออกินแล้ว เป็นไง อร่อยไหม อร่อย
<laughs> อ่ะเอาอีกไหมเอาอีกไหม
อ่ะ ไปไหนไปไหนไปไหนรู้แล้วยังว่ามันเป็นช็อกโกแลต
พ่อไปไหนเนี่ย
อ่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบาย
ปวดหัวกันนะจ๊ะมาก
อย่าลืม subscribe อะไรกดแชร์ บ๊ายบาย
นะจ๊ะรู้ยังว่ามันเป็นช็อกโกแลต รู้ยังอันนั้นกินไม่ได้นะเป็นไม้
<laughs> กินกินใหญ่เลย
ไม่เอา